เมื่อวานน่ะกลางสู้ไม่ได้คือโอเคพี่แจ็คกี้บอกน่าเสมอ
อืม
ผมเข้าใจนะแต่รูปเกมอ่ะเป็นรองน่าเกลียดแล้วทำไมบางจังหวะขึ้นไปขึงเขาได้ขึ้นไปบุกเขาได้แล้วทำได้อยู่ประมาณ
นั่นน่ะสิ
3-4 นาทีแล้วอยู่ดีๆก็ วูบลงมาอีก
วูบวูบเปิด
แล้วก็กลางสู้ไม่ได้ก็ปล่อยไปอย่างนั้นอ่ะก็เห็นอยู่ว่าไอ้คาเซมิโร่ไม่ไหว
จ้ะ อ่า
ไอ้บรูโน่ก็ มันก็ช่วยไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีอูกาเต้
อืม จ้ะ
ก็พูดเรื่องเดิมอีกก็คืออ้าวแล้วทำไมไม่ปรับล่ะ
อืม
กลางก็มี3ตัวมึงก็เอากลางไปสู้เขาดิก็ไม่ปรับก็เล่นอยู่อย่างนั้นหลัง3ตัวก็ถอยมาไอ้ลูกยิงประตูยืนเต็มเลย
อืม ข้างในเนี่ยกรอบเขตโทษเนี่ยถ้าไม่นับโซนฮึงมินน่ะ
ยืนเต็มกรอบเขตโทษเลย อืม อืม
เพื่อนยูไนเต็ดอยู่ครบเลยนะ 5 คนน่ะ
ยืนครบเลยแล้วยืนดูหมดเลย
แล้วกลายเป็นว่าบอลจากเปิดขวามาเนี่ยหลุดมาถึงโซนเฉยเลยงง
อืม อืมอืม ก็นี่ไง
โอ้ดาโลไปจอมดาโล
ก็ยืนดูหมดแล้วถาม ว่าจะมีหลังสามไปทำแมวน้ำอะไร
อ่า
ใช่ไหม
มีหลังสามเพื่อมีวิงแบ็กเป็น5
อ่า โอ้
แล้วบอลอโมริมเนี่ยสังเกตได้เลยวิงแบ็กสองข้างไม่ค่อย cross
ใช่
ผมมองว่ายังไงก็ต้อง cross แต่ถ้าไปดูตอนมันเล่นสปอร์ติ้งลิสบอนมันไม่ cross มันจะหักเข้ามา
ตัดเข้าในใช่
ทำชิ่ง ซึ่งผมก็มองว่าเอาเขา cross อีกก็ต่อเมื่อคุณ cross เข้าไปคุณมีจังหวะเก็บตกคุณมีจังหวะสองมันมีโอกาสได้ประตูได้อันนี้ไม่
อืม ครับ
cross เลย
เอาให้บอลมันใกล้ประตูคู่ต่อสู้มากที่สุดอะสุดท้ายไม่เปิด
ไม่มี cross เปิดไม่เปิด